ครับ ป้อแม่พี่น้องครับ วันนี้เฮามาอุบจิ๊นไก่นะครับ สูตรเมืองเมืองครับ เมืองเมืองนะครับเน่อ อุบจิ๊นไก่ วัตถุดิบก็คือไก่เมืองนะครับผม ไก่เมืองครับ กับเครื่องปรุงก็มีพริก เกลือ กะปิ หอมบั่ว เตียม ข่า จะไคร้ครับ เม็ดผักชี รากผักชีครับ ตำโขลกให้ละเอียดนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวสักกำเฮาจะมาผัดนะครับ
เดี๋ยวนี่เฮาก็เอาน้ำมันพริกครับ ลงน้ำมันนะครับ น้ำมันฮ้อนปุ๊บ เอาพริกตี้เฮาตำไว้ตะกี้นะครับ ลงผัดนะครับ หอมๆ นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไก่ใส่นะครับผม ครับ ผัดพริกก่อนนะครับ ครับผม ผัดพริก น้ำพริกหอมนะครับ เรียบร้อยแล้ว ผัดน้ำพริกเรียบร้อยแล้ว เอาไก่ลงนะครับ เอาไก่เข้าลงผัดนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ผัดไก่หอมๆ ครับ ผัดไก่ให้เข้ากับน้ำพริกนะครับ โอ้ กลิ่นแบบหอมทะลุจอครับ ถ้ากลิ่นทะลุจอทะลุเข้าไปในได้ เสร็จ โอ้ จะหอมขนาดนะครับผม สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับ ดูพริกกับไก่นะครับ เข้ากันแบบมันเข้าในเนื้อเลยนะครับ สีเหลืองอร่ามฉ่ำครับ หอมมากเลยครับผม อุบไก่นะครับ อุบไก่ลองไปทำดูครับ สูตรนี้ครับ อร่อยแน่นอนครับผม เติมน้ำฮ้าด้วยนะครับ ใส่น้ำฮ้าด้วยสักหนึ่งปากนะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับผม หลังจากเฮาผัดไก่กับน้ำพริกเข้ากันแล้วนะครับ เฮาก็เติมน้ำฮ้าคลุกพริกเข้าไปแบบผัดกันสักหน้อยครับ มันเข้าไปในเนื้อครับ รับรองสุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องครับ สูตรเด็ดนะครับผม น้ำล้างครกนะครับพ่อแม่พี่น้อง อย่าไปลืมเด็ดขาดนะครับ นี่คือสูตรเด็ดครับ ถ้าบ่มีน้ำล้างครกมันจะบ่ลำนะครับ โอ้โห นี่ครับ น้ำล้างครกใส่เข้าไปเลยนะครับ หลังจากเฮาผัดหอมนะครับ ใส่ป๋าฮงป๋าฮ้าอย่างเรียบร้อย เฮาเอาน้ำล้างครกเข้าใส่ไปนะครับเน้อ ครับ สักกำเฮารอให้มันเดือดนะครับ นี่หลังจากเฮาผัดน้ำมันกับพริกกับไก่ให้หอมแล้วนะครับ เฮาก็เติมน้ำนะครับผม เติมน้ำเข้าไปพอประมาณ หื้อหมกหื้อท่วมจิ๊นไก่นะครับ แล้วก็รอเวลาให้มันเดือดนะครับเนาะ เดี๋ยวรอสักกำนะครับ หลังจากเฮาตั้งไว้สักกำนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับผม นะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวรอมันเดือดสักเกิ่งชั่วโมงนะครับ ตั้งไว้สักเกิ่งชั่วโมงหื้อไก่เปื่อยนะครับ ก็เป๋นอันสำเร็จแล้วนะครับ เป๋นอันเสร็จสิ้นนะครับเนาะ ครับผม พ่อแม่พี่น้อง ใผมีวัตถุดิบก็อยากทำต๋ามก็ลองทำต๋ามนะครับ ง่ายๆ ครับ อุบไก่ครับ อุบไก่เมืองนะครับเน้อ ลองไปทำต๋ามขั้นตอนนะครับ รับรองสุดยอดครับ ลำครับ เป๋นกับแกล้มก็ได้ เป๋นกับข้าวก็ได้นะครับ ยามแลงนะครับเน้อ ใผถนัดกิ๋นกับข้าวก็กิ๋นกับข้าว ใผถนัดกิ๋นกับแกล้มก็กับแกล้มนะครับผม โอเคครับ วันนี้ขอนำเสนอเมนูเด็ดๆ หื้อพ่อแม่พี่น้องลองไปทำต๋ามนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้ามีอย่างดีๆ เดี๋ยวจะเอามานำเสนอใหม่นะครับ โอเคครับ พ่อแม่พี่น้อง ใผชมแล้วก็จะไปลืมหื้อกำลังใจ๋นะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ติดต๋ามอย่างตวยนะครับผม จะได้มีก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อๆ ไปหื้อพ่อแม่พี่น้องรับชมกั๋นในคลิปต่อๆ ไปครับ วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม